พิเศษ โปรโมชั่นปณิธานปีใหม่จาก เอส ซี บี เอส Easy Invest ลงทุนต่อเนื่องครบ สิบสอง เดือน รับโค้ดส่วนลดการลงทุนสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สำหรับคนที่เพิ่มแผนการลงทุนรายเดือน ตั้งแผนการลงทุนใหม่บนกองทุนรวมที่กำหนด หรือบริการ Robo Advisor จำนวนเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท แล้วลงทุนต่อเนื่อง สิบสอง เดือน พอครบ สิบสอง เดือนก็จะได้รับ Easy Code ที่เอาไว้ใช้เป็นส่วนลดการลงทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าอยากตั้งแผนการลงทุนรายเดือนที่ใหญ่ขึ้น ทุกๆการลงทุนรายเดือน หนึ่งหมื่น บาท แล้วมีการลงทุนต่อเนื่อง สิบสอง เดือน พอครบ สิบสอง เดือนก็จะได้รับ Easy Code มูลค่า ห้าร้อย บาท โดยจะได้รับ Easy Code สูงสุดที่ หนึ่งหมื่น บาท พิเศษสำหรับกองทุนภาษีอย่าง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ทุกๆการลงทุนรายเดือน ห้าพัน บาท แล้วมีการลงทุนต่อเนื่อง สิบสอง เดือน ก็จะได้รับ Easy Code ที่เอาไว้ใช้เป็นส่วนลดการลงทุน หนึ่งร้อย บาท โดยจะได้รับ Easy Code สูงสุดที่ แปดร้อย บาท ตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่เคยมีการลงทุนรายเดือนมาก่อน ก็แค่ตั้งการลงทุนรายเดือนใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท แล้วลงทุนครบ สิบสอง เดือน พอครบ สิบสอง เดือนก็จะได้ Easy Code หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไว้เป็นส่วนลด แต่ถ้าเรามีแผนลงทุนที่ดี ตั้งการลงทุนที่ หนึ่งหมื่น บาท ครบ สิบสอง เดือน ก็จะได้รับ Easy Code ห้าร้อย บาท แต่ถ้ารู้สึกว่า หนึ่งหมื่น บาทน้อยไป ตั้งการลงทุนรายเดือนเป็น สองหมื่น บาท ก็จะได้รับ Easy Code เป็น หนึ่งพัน บาท อย่างนี้เรื่อยๆ จนถึงการลงทุนเดือนละ สองแสน บาท ก็จะได้รับ Easy Code สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าสำหรับคนที่มีการลงทุนรายเดือนอยู่แล้ว เราต้องเพิ่มมูลค่าการลงทุนก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น ปัจจุบันมีการลงทุนรายเดือนอยู่แล้วเดือนละ สองพัน บาท เราต้องเพิ่มการลงทุนเป็นเดือนละ สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า บาทครับ เพราะว่าเราต้องเพิ่มเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท ก็จะได้รับ Easy Code หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือถ้ามีการลงทุนรายเดือนเดิมอยู่แล้ว เดือนละ ห้าพัน บาท แล้วอยากตั้งการลงทุนเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ได้ Easy Code มูลค่า ห้าร้อย บาท ก็ต้องตั้งการลงทุนเป็นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับการลงทุนรายเดือน หนึ่งหมื่น บาท ต้องลงทุนในกองทุนเดียวกัน และมีการลงทุนต่อเนื่อง สิบสอง เดือน ไม่สามารถรวมกองให้เป็นมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และไม่สามารถสลับกองได้ โปรโมชั่นนี้สำหรับคนที่ต้องการลงทุนรายเดือนภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นครับ